สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับช่อง Rabbit Tella 2 กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องหวดรักเข้ากลางใจใน EP ที่ 13-14 เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ โยอันรู้สึกสับสน ก่อนกลับบ้านเธอได้ไปนั่งฟังเพลงข้างทะเลสาบแห่งหนึ่ง ซานชวนมาหาเธอ เขาคิดว่าเธอไม่ได้ยินในสิ่งที่เขาพูด แต่ความจริงแล้ว เธอได้ยินเขาบอกว่า เขาจะพยายามเต็มที่เพื่อเป็นแรงใจให้เธอ ดังนั้นเมื่อกลับถึงบ้าน โยอันถามหลัวเนียนว่า ซานชวนชอบเธอใช่ไหม โยอันกังวลเพราะเธอกับซานชวนอายุห่างกันตั้ง10 ปี หลัวเนียนจึงถามว่า แล้วโยอันล่ะคิดยังไงกับซานชวน โยอันตอบว่าเขาดีมากจริงๆ แต่เธอไม่ได้คิดเกินเลยกับเขา หลัวเนียนจึงบอกว่าไม่ใช่โยอันไม่คิด แต่ไม่กล้าคิดต่างหาก จากนั้นโยอันก็หาคำพูดมากมายมาลบข้อครหาของเพื่อน ทั้งที่ในใจของเธอคิดถึงซานชวนอยู่ตลอด เวลาต่อมาทีมงานของโค้ชคนใหม่ก็ได้มาที่สโมสร และจัดตารางฝึกซ้อมให้ทุกคน หลักๆจะเป็นการฝึกกายภาพ โดยที่โค้ชจางเหยียนยังไม่มา เพราะเขาต้องปรับโซนเวลาก่อน ทุกคนถูกสั่งให้ฝึกอย่างเข้มงวด เลยบ่นกระปอดกระแปดกันทั่วหน้า โดยเฉพาะเจียวเจียว สุดท้ายทนไม่ไหวบอกว่าไม่ฝึกแล้ว โค้ชจางเหยียนมาเมื่อไหร่ค่อยว่ากัน เหลือเพียงซานชวนที่บากบั่นฝึกต่อคนเดียว โยอันเห็นแล้วว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดี เธอจึงบุกไปที่บ้านของโค้ชจางเหยียน พยายามพูดดีด้วยกับเขา ให้เขาเข้าสโมสรได้แล้ว แต่โค้ชจางเหยียนมารยาททรามสุดๆ พูดไม่เข้าหูโยอันสักคำ ยังดูถูกเธอว่าเธอไม่เป็นมืออาชีพ โยอันนำเรื่องนี้มาบ่นกับซานชวน ซานชวนแนะนำว่าให้หาแมตช์แข่งสักแมตช์ไม่แน่จางเหยียนอาจจะมาก็ได้เจียวเจียวนั้นยังคงตามกลั่นแกล้งเหลียงเถาต่อ วันนี้เขาให้เธอไปทำคอนเทนต์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง สั่งอาหารไว้ให้เธอเยอะแยะ แต่ทางร้านไม่อนุญาตให้เธอไลฟ์สด ทำได้เพียงถ่ายรูปลงโซเชียลเท่านั้น เมื่อเธอทานหมด เหลียงเถาคิดว่าตอนเจียวเจียวจองเอาไว้คงจ่ายเงินไปแล้ว แต่ที่ไหนได้ เธอต้องควักเงินจ่ายเอง ซึ่งเป็นราคาหลายพันหยวน เหลียงเถารู้สึกโมโหมาก แต่เธอไม่ปริปากบ่นสักคำ ทำได้เพียงยอมรับชะตากรรมของตัวเอง ในตอนที่เดินกลับบ้าน ความซวยก็มาเยือนอีกครั้ง ส้นสูงที่เธอใส่ดันติดร่องพื้น เหลียงเถาอยากร้องไห้แต่เธอต้องกลั้นน้ำตาไว้ ค่อยๆดึงรองเท้าราคาแพงขึ้นมา จากนั้นเปลี่ยนไปใส่เป็นผ้าใบแทน เจียวเจียวยืนมองการกระทำของเธอด้วยความรู้สึกผิดนิดๆ แต่ยังไม่วายส่งข้อความไปเยาะเย้ยเหลียงเถา เธอจึงด่าเขากระจาย ว่าเขาแม้แต่เงินยังต้องขอพ่อแม่ แล้วมีสิทธิ์อะไรมาสั่งสอนเธอที่หาเงินด้วยตัวเอง เจียวเจียวเดินหน้าตึงมาหาเฉินเจ๋อ ซึ่งเฉินเจ๋อกำลังดูไลฟ์ของเหลียงเถาอยู่ เจียวเจียวเลยแย่งโทรศัพท์มา และเปย์เงินให้เหลียงเถาผ่านเฉินเจ๋อ อย่างน้อยก็เรียกคุณธรรมอันสูงส่งของเขากลับคืนมา วันต่อมาจางเหยียนยอมมาที่สโมสร เขาได้เลือกการแข่งขันกระชับมิตรสัปดาห์หน้าที่เซี่ยงไฮ้ให้ทุกคนไปแข่ง เย็นของวันนี้ ทุกคนจึงไปทานข้าวกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อทำความรู้จักกัน แน่นอนว่าหนุ่มๆในทีมไม่ค่อยปลื้มโค้ชคนนี้สักเท่าไหร่ การไปแข่งกระชับมิตรที่เซี่ยงไฮ้โค้ชได้เลือกห้องพักราคาถูกให้ทุกคน หลายคนถึงกับส่ายหัว เพราะปกติแล้ว พวกเขาบ้านรวยราคานี้ไม่เคยพัก เมื่อไปถึงเซี่ยงไฮ้ พวกเขาได้เรียนรู้การนั่งรถเมล์เป็นครั้งแรก ซานชวนซึ่งดูเหมือนธรรมดาที่สุดต้องคอยแนะนำพวกเขา กว่าจะไปถึงโรงแรม ทุกคนเอาแต่บ่นไม่หยุด อีกทั้งเมื่อไปถึงโรงแรมก็ไม่ตรงปกอีก แต่จำใจต้องพักเพราะคำสั่ง หลังเช็คอินเสร็จ ทุกคนก็เข้าห้องพักของตัวเอง ซานชวนขอแลกห้องกับโยอัน เพราะห้องของเธออยู่หน้าลิฟต์ดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ จางเหยียนดูแลเช็คความปลอดภัยภายในตึก เขาเห็นว่าบันไดหนีไฟของชั้น2และชั้น3ล็อก จึงแจ้งกับผู้ดูแลตึก โยอันคอยสังเกตเขา อย่างน้อยเธอก็โชคดีที่ได้โค้ชมืออาชีพมา เธอชวนเขาไปทานข้าวด้วย แต่จางเหยียนกลับปฏิเสธ ค่ำของวันนี้เหลือเพียงโยอันกับซานชวนที่ไปทานข้าวด้วยกัน เพราะชวนใครก็ไม่มีใครมา หลังทานข้าวเสร็จซานชวนกลับห้องพักของตัวเอง เขาถูกจางเหยียนเข้าใจผิด เพราะจางเหยียนไม่รู้ว่าซานชวนกับโยอันแลกห้องกัน จางเหยียนคิดว่าซานชวนกับโยอันแอบมีความสัมพันธ์กัน วันต่อมาการแข่งกระชับมิตรได้เริ่มต้นขึ้น ปรากฏว่าทีมของโยอันแพ้ราบคาบ แน่นอนว่าทุกคนถูกจางเหยียนสวดยับ โดยเฉพาะซานชวนซึ่งถูกเข้าใจผิดว่าคบกับโยอัน จางเหยียนบอกทุกคนว่าอีก2 เดือนจะประเมินใหม่ หากใครรับลูกเสิร์ฟของเขาได้ เขาจะให้คนนั้นเป็นกัปตันทีม ซานชวนจึงถามว่าการประเมินครั้งหน้ามีเขารวมอยู่ด้วยไหม จางเหยียนตอบว่าคนที่คิดแต่เรื่องนอกลู่นอกทาง ทีมของเขาไม่สอน ซานชวนต้องการคำอธิบายที่ชัดเจน เขาจึงวิ่งตามจางเหยียนไป โยอันก็ตามไปด้วย ซานชวนถามจางเหยียนหมายความว่ายังไง จางเหยียนตอบว่า เขานึกอยู่แล้วว่าทำไมนักแบดมินตันถึงย้ายมาสโมสรเทนนิส 2 วันนี้เขานับว่าเข้าใจแล้ว สรุปว่าซานชวนมาอยู่ที่นี่ก็เพื่อพลอดรักบวกกับรับเงินเดือน โยอันพูดกับจางเหยียนว่าเขาไม่ควรสาดโคลนใส่เธอแบบนี้ เธอกับซานชวนความสัมพันธ์คือนักกีฬากับผู้จัดการที่ธรรมดาที่สุด จางเหยียนทำท่าไม่เชื่อ ซานชวนไม่กล้าลงสนามแข่งด้วยซ้ำ โยอันจึงโต้กลับว่า ตั้งแต่ที่ซานชวนมาอยู่ที่นี่ มีวันไหนบ้างที่เขาไม่ทำงาน ในคอร์ตเขาทุ่มเทมากที่สุด ขยันที่สุด ใช้คุณสมบัตินักกีฬามืออาชีพของเขา ดึงบรรยากาศของทั้งทีม ใครๆต่างก็เห็น เขาอาจจะบอกว่าเธอไม่ใช่มืออาชีพได้ เธอยอมรับ แต่ซานชวนไม่ใช่ จางเหยียนบอกให้โยอันหยุดพูด เขาไม่สนว่าเธอจะทำอะไร เธอสามารถเลี้ยงคนของเธอต่อไปได้ เขาเองก็จะทำงานแล้วรับเงินเดือนของเขาเช่นกัน จางเหยียนรีบเดินหนี โยอันจะตามไปอธิบาย แต่ถูกซานชวนห้ามไว้ เขารู้ว่าต่อให้พูดยังไงก็คงไร้ความหมาย เขาจะเป็นคนพิสูจน์ให้จางเหยียนเห็นเอง วันต่อมาได้เวลากลับยังสเปซ จางเหยียนเห็นโยอันเปิดประตูห้องออกมาจากห้องตรงข้ามกับเขา เขาถึงเข้าใจ ที่แท้เป็นเขาที่เข้าใจผิดไปเอง จางเหยียนถึงกับทำหน้าไม่ถูก เวลาต่อมาเมื่อพวกเขามาถึงยังสเปซ ซานชวนยังคงทำหน้าที่ของตัวเอง เขาล้างสนามและใช้เวลาว่างในการฝึกเทนนิส เขาใช้วิธีครูพักลักจำ จำท่าทางการเสิร์ฟ การรับลูกจากการเห็นจางเหยียนซ้อมให้คนอื่น ซานชวนเป็นคนมีพรสวรรค์ ใช้เวลาไม่นานเขาก็ฝึกได้ โยอันได้ยินเสียงซ้อมตีลูกของซานชวนจากที่ไกลๆ เธอเดินไปนั่งตรงม้านั่งข้างสนาม หยิบโน้ตบุ๊กขึ้นมาทำงาน หลังซ้อมเสร็จซานชวนก็เดินมาหาเธอ โยอันบอกว่าเธอกำลังเตรียมการจะประกาศให้ภายนอกรู้ว่าจางเหยียนมาเป็นโค้ชให้กับทีมสโมสรของเรา และรับนักกีฬาเพิ่ม เธอจะเอาจำนวนเงินที่จ่ายให้จางเหยียนคืนมาให้ได้ ซานชวนบอกว่าเขาเองก็จะทำหน้าที่ของเขาเหมือนกัน เขาจะพิสูจน์ให้จางเหยียนเห็นว่าการย้ายจากแบดมินตันมาเป็นเทนนิสไม่ใช่สิ่งที่ยากสำหรับเขา เขาเคยบอกแล้วนี่ว่าเขาจะเป็นแรงใจให้เธอเอง ด้านเหลียงเถา เจ้านายเรียกเธอมาคุย กระแสของเธอในตอนนี้ดีเป็นอย่างมาก เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอรวมตัวกับ account ชอบกินลูกท้อ ซึ่งทุกคนคิดว่าเจ้าของ account นี้เป็นแฟนของเธอ แฟนคลับก็จะชอบกันมาก เจ้านายบอกให้เหลียงเถาเปิดตัวเจ้าของ account นี้ เหลียงเถาจึงอยากมาเคลียร์กับเจียวเจียว เธอเห็นจากรูปว่าเขาอยู่สโมสรเทนนิสของโยอัน เธอจึงไปที่นั่น เจียวเจียวกับเหลียงเถาเปิดใจคุยกันแบบจริงๆจังๆครั้งแรก เธอรู้สึกว่าเขาก็ไม่ได้ดูเลวร้ายอะไร เธอชวนเขาถ่ายคอนเทนต์ แน่นอนว่าเจียวเจียวไม่เอาด้วย เขาต้องฝึกเทนนิส จะเอาเวลาไหนไปถ่ายงานกัน เหลียงเถานำเรื่องนี้มาบอกเจ้านาย เจ้านายเลยเสนอแผนใหม่ให้เหลียงเถา จับเธอจิ้นกับซูเคอร์ ให้ทั้งสองคนแสดงเป็นคู่รักหวานแหววเรียกกระแสความนิยม ในเวลาต่อมา เจียวเจียวจึงได้เห็นข่าวเปิดตัวแฟนของเหลียงเถา เขาหึงจนเก็บความรู้สึกตัวเองไม่อยู่ ขณะเดียวกัน โยอันมาช่วยซานชวนเก็บลูกเทนนิสในสนาม เธอบอกว่าถ้าเก็บหมดเร็ว ซานชวนก็จะได้มีเวลาฝึกซ้อมมากขึ้น เวลาผ่านไป ทุกครั้งที่จางเหยียนฝึกซ้อมให้คนอื่นๆ ซานชวนก็จะพกโทรศัพท์เข้าไปแอบถ่ายคลิปวิดีโอซ้อมของพวกเขา แล้วนำมาวิเคราะห์ เย็นของวันนี้ ในขณะที่เขากำลังฝึกอยู่ในสนาม โยอันมาหาเขาอีกครั้งพร้อมข้าวกล่อง ซานชวนขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำให้ ตั้งแต่เขาเปลี่ยนมาตีเทนนิส เขารู้สึกว่าชีวิตมีความสุขมากขึ้นในรอบหลายปี 2 เดือนต่อมา ถึงเวลาเผชิญหน้ากับการเสิร์ฟของฝ่ายตรงข้ามและชนะเกม ทุกคนไม่มีใครรับลูกเสิร์ฟของจางเหยียนได้เลยสักคน ซานชวนมองดูการเสิร์ฟลูกของจางเหยียนและวิเคราะห์ว่าเขาจะตีเข้ามุมไหน ซึ่งทุกจุดที่ว่าตรงกับที่ซานชวนวิเคราะห์หมดเลย เมื่อไม่มีใครรับลูกเสิร์ฟของเขาได้ จางเหยียนจึงถามว่าหมดคนแล้วใช่ไหม เขาจะได้รีบไป ซานชวนจึงลุกขึ้นมาถามว่าเขาลองได้ไหม จางเหยียนกลับตอบว่าไม่ได้ ซานชวนไม่มีคุณสมบัติ ซานชวนจึงพูดขึ้นมา หรือว่าโค้ชไม่กล้าแข่งกับเขา กลัวแพ้แล้วขายหน้าใช่ไหม จางเหยียนทนกับการเหยียดหยามไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นเขาจึงตอบตกลงจะสอนบทเรียนให้ซานชวนเอง เมื่อลงสนาม ลูกแรกที่จางเหยียนเสิร์ฟ ซานชวนวิเคราะห์ท่าทางของเขา ข้อมือหมุนเข้า หมายถึงเสิร์ฟเข้ามุมนอก ซานชวนวิ่งไปรับลูกได้อย่างสง่างาม ทุกคนที่ดูอยู่ตะลึงกันหมดก่อนจะลุกขึ้นมาร้องเฮลั่นสนาม ในที่สุดก็มีคนรับลูกเสิร์ฟของจางเหยียนได้แล้ว การเสิร์ฟครั้งต่อๆมาซานชวนก็เล่นอย่างคล่องแคล่ว ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยตอนที่ 13-14 หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า